สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้มีสกูชี่ล็อตใหม่เข้ามานะคะ ล็อตนี้ก็จะมีเข้ามาไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ของน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ แอท สี่ศูนย์สอง คิว เอ ดับเบิลยู ซี เอ็น นะคะ อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ แล้วก็สำหรับค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน สามสิบห้า อีเวนต์ ห้าสิบห้า นะคะ บวกเพิ่มตามน้ำหนักนะคะ สำหรับปลายทางเนี่ย ปลายทางก็จะเป็น เอ่อ ไปรษณีย์เหมือนกันนะคะ ก็คือ สี่สิบ หกสิบ นะคะ จะบวกไปอีก ห้า บาทนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูของกันเลยค่ะ สำหรับกล่องสุ่ม หนึ่งร้อย นะคะ ยังมีอยู่นะ ใครที่สนใจก็ทักกันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ ขอฝากซองสุ่มเครื่องเขียนไว้นิดนึงนะคะ นี่เลย ประมาณราคาซองละ สามสิบ นะคะ ของที่จะได้ก็จะเป็นสติกเกอร์ สองแผ่นนะคะ เทป สองม้วนนะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าสติกเกอร์เป็นชิ้นอีก ห้าถึงสิบ ชิ้นเลยนะคะ เป็น แล้วก็ที่หนีบกระดาษอีกเนาะ นี่เลยซองละ สามสิบ เท่านั้นนะคะ ถ้าสั่งเยอะก็อาจจะมีแบบว่าบวกเพิ่มค่าส่งเล็กน้อยนะ แล้วก็สำหรับถุงแก้วนะคะ ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะล็อตนี้ นี่เลยนะคะ แต่ว่ามันอาจจะแบบ มันอาจจะแบบว่าหมองๆบ้างนะคะ เพราะว่าอันนี้ไปเจอในสต็อกมานะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นไซส์แบบว่าใส่ bun medium ได้นะคะ นี่เลย หรือว่าจะใส่เป็นแบบพวกสกูชี่ไซส์ medium ก็ใส่ได้ แต่ว่าบางตัวถ้าชิ้นมันแบบอ้วนอะไรเงี้ย ก็จะใส่ไม่ได้นะคะนี่ ใส่เป็นน้อง เออ น้องคนนี้ก็ได้นะ เป็นมาการองแพนด้าใส่ได้เลยนะคะ ทุกคน เออ นี่นะ อันนี้นะคะ ราคาเดิมเลยค่ะ สองแผ่นหนึ่งบาทนะ เออ อันนี้พิมขอแนะนำให้ซื้อคู่กับเทปนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้มีกาวนะคะ มันไม่ได้มีแถบกาวนะ แนะนำว่าให้ซื้อคู่กับเทปแล้วก็ไปแปะด้านหลังนะคะ นี่ เทปก็มีหลายลายนะคะ ทักมาขอดูลายได้เลยนี่นะ ก็ม้วนละสิบบาทเท่านั้นนะ ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตสกูชี่นะ สาวกสนุปปี้ก็คือต้องจัดแล้วนะคะ นี่เลยจะได้เป็นขนมปังแผ่นแล้วก็ head bun นะคะ นี่ อันนี้จะแบบนุ่มๆนะคะ แต่ว่าก็น่ารักนะ นี่เลย ใครที่เก็บสะสมของจิ๋วก็คือต้องจัดนะตัวนี้ ราคาเซตละ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะทุกคน ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไอติมหมีนะคะ เป็นของ I Love Squishy นะนี่เลย ตัวนี้ราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะ เป็นของไม่แท้นะคะ นี่เลยสภาพน้องประมาณนี้นะ แพ็กเกจอาจจะยับยับหน่อยนะคะ ตัวสกูชี่อ่ะคือตรงใบมันอาจจะมีเป็นรอย crack บ้างนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะ ตัวนี้ ห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นน้องแก้วมังกรนะคะ เป็นของ I Love เอ้ย ตัวนี้เป็นของ Squishy Fun นะคะ นี่เลย น่ารักมากๆนะตัวนี้ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ราคาชิ้นละห้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมาการองแพนด้านะ คือน่ารักมากนะคะ ตัวนี้แพ็กเกจเขาก็จะเป็นแพ็กเกจซีลนะคะ มีสามแบบนะ แบบแรกก็จะเป็นตัวนี้เลย ไส้เขาก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้ ไส้เป็นไส้สตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะ ราคาชิ้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับน้องแพนด้านะคะ นี่เลยน่ารักมากนะ แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะตัวนี้ ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้องวิชชี่แพนด้านะคะ นี่เป็นลายนี้เลยนะคะ คือน่ารักมาก ซื้อคู่กับมาการองแพนด้าก็คือแบบน่ารักอะทุกคนนี่เลย ตัวนี้แปดสิบบาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow แน่นอน แล้วก็ต่อมา ตัวนี้จะเป็น bun นะคะ เป็นของ Heart for Kids นะคะ เลยแท็กก็คือแบบใหญ่มากนะคะทุกคนนี่เลย น้องเขาก็จะมีเป็นเหมือนดินปั้นนะทุกคนเป็นรูปโดนัทน่ารักมากนะคะ นี่เลย เนี่ยตรงนี้มันจะเปื้อนสีนิดนึงนะ เออนิดเดียวนะคะ สภาพประมาณนี้ แล้วก็เนื้อแบบคือเนื้อดีมากนะคะ slow มากตัวนี้ ราคาหกสิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Popular นะคะ เป็นน้องแบบโฮลิอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมาก แพ็กเกจประมาณนี้นะ เป็นถุงซิปนะคะ แพ็กเกจตรงนี้มันจะขาดนิดหนึ่งนะคะ เป็นมือสองนะ อันไหนที่พิมไม่ได้แจ้งเป็นมือสองก็คือเป็นมือหนึ่งนะคะทุกคนนี่ตามนี้เขาก็จะเป็นรอย crack เลย
หน้าตอนห้าเจ็ดสิบห้า
นี่นะคะลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ Popular ตรงนี้จะเป็นรอยกดทับนะคะ ประมาณนี้เลยน่ารักมากนะ เนื้อดีนุ่ม slow ค่ะ คือเนื้อดีมากตัวนี้แบบแนะนำเลยนะคะ นี่เลย ตัวนี้ราคาแปดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นแก้วสุ่มสกุชี่นะคะ จะมีสองลายนะ ลายนี้จะเป็นลายน้องหมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายวัว ในหนึ่งแก้วเนี่ยจะได้สกุชี่ไปสองชิ้นนะคะ เป็นชิ้นใหญ่หนึ่งแล้วก็ชิ้นเล็กอีกหนึ่งนะคะ นี่นะจะเป็นลายวัวกับลายหมานะคะ
เฮ้ยกินยาแก้ปวดเถอะนะ
เลือกลายได้เลยนะใครสนใจ ราคาแก้วละหนึ่งร้อยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นป๊อปคอร์นนะคะ แพ็กเกจประมาณนี้เลย เป็นของจิงกาเบลนะ
ป๊อปคอร์นค่ะ
ประมาณนี้เลย อันนี้มันอาจจะเป็นแบบรอยกดทับนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้แปดสิบบาทนะ เนื้อดีนะคะ
แล้วนี่อะไรล่ะคะ
ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นช้างนะคะ เป็นของ I Love Squishy นะ
ไปปั้นหนมปูขายดีกว่า
ตัวนี้ราคาชิ้นละแปดสิบ เอ้ย ตัวนี้สี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น bun ของ Popular นะนี่เลย เป็น bun ตัวนี้จะเป็นรุ่นไดโนเสาร์นะคะนี่ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นคริสต์มาสนะคะทุกคนนี้ แท็กเขาก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นไอติมนะคะ เป็นของซูมิโกะนะนี่เลย นี่นะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลยนะ แต่ว่าน้องจะมีเป็นรอยแคร็กนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะ ตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบเกอร์ไนบูมนะคะ หรือว่าโดนัทนะ มันจะมีเป็นรอยแคร็กนิดหนึ่งนะคะ นี่ตรงนี้ สภาพก็ประมาณนี้เลยนะคะ
เลยก็มีคนอื่นเอาไอ้
ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นน้องกระต่ายนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนลูกชิ้นเลยนะ น้องมีไม้เสียบด้วยนะคะ ทุกคน น่ารักมากนะคะ เป็นของ iBloom นะ แพ็กเกจตรงนี้มันจะกาวไม่ค่อยแน่นนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือกริบเลย ตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นน้อง เป็นเอ่อน้องคุกกี้หมีนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆนะคะ ทุกคนแนะนำเลยนี่เลย แพ็กเกจประมาณนี้นะคะ ปิดได้แล้วก็แบบถือว่าใหม่เลยนะแพ็กเกจอะประมาณนี้ค่ะ ตำหนิน้องก็จะเป็นรอยแคร็กตรงคุกกี้นะคะ ประมาณนี้อาจจะมีเพิ่มเติมบ้างนะคะ ทุกคนแต่ว่าสภาพโดยรวมก็คือสภาพดีเลยนะ
เออค่อยก้าวเท้าก็เลย
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบรอยสีคล้ำๆบ้างนะคะ เล็กน้อย แต่ว่า
ว้าวมันก็เอาไม่ละ
เนื้อดีมากนะคะทุกคน นี่นะคือเนื้อดีมาก ตัวนี้นะคะราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ แนะนำเลยนะสกุชชี่ล็อตนี้นะคะ ก็จะมีเข้ามาประมาณนี้เลยนะ ใครที่สนใจตัวไหนนะคะ ก็สามารถแคปภาพแล้วก็ทักไลน์มาได้นะคะ หรือใครที่ไม่มีไลน์นะ ก็ทักเป็น direct ไอ จี มาได้เลยนะคะ นี่เลยนะ ไอ จี นี้เลยนะคะ p r e a m underscore shop หนึ่งเก้าศูนย์แปด นะ ค่าส่งก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่าส่งอ่ะคืออันนี้พี่ยังไม่ได้แก้ไขนะคะ รทบถ้าปลายทางนะลงทะเบียน สี่สิบ อีเมล หกสิบ นะคะ บวกเพิ่มปกติเลยนะคะ โอเค ทุกคนก็สำหรับล็อตนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ
แล้วกูไม่กินยาอยู่